คนเจ็บแต่หลังจากนั้นไปคุ้มกันกำนันนกให้หลบหนีสารวัตรคนหนึ่งพาแฟนไปเข้าห้องน้ำไม่ได้ยืนอยู่จุดที่เกิดเหตุแต่ได้ยินเสียงปืนก็ยกปืนขึ้นมาอยู่หน้าห้องน้ำโดยไม่เห็นเหตุการณ์ใดๆจึงต้องตรวจสอบให้ชัดเจนว่าใครเข้าข่ายความผิดบ้าง
การกระทำเนี้ยมันอุกอาจนะครับมันเป็น เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งอยู่ในงานมีตำรวจเต็มไปหมดถูกทำแบบนี้เนี่ยถ้าผมไม่ช่วยไม่ว่าคนใดคนหนึ่งถือว่าผมก็เป็นคนใช้ไม่ได้หลังจากสารวัตรแบงค์เสียชีวิตแล้วเนี่ย ไม่ช่วยเหลือหรือว่าทำไม่ถูกต้องนะครับ การไปซ่อนเร้นพยานหลักฐานหรือไปช่วยผู้ต้องหา อะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเป็นความผิดเนี่ยผมยืนยันว่า ไม่มีใครมาขออะไรผมได้นะครับจะดำเนินการเต็มที่นะครับแต่ทั้งนี้นั้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคนด้วยนะครับ
หลังจากเขาได้ยินเสียงปุ๊บเขาเดินกลับไปดู แล้วถอยกลับมา เพราะแฟนเขาอยู่ในห้องน้ำอยู่แล้วก็มีการชักปืนออกมาขึ้นลำผมว่ามันก็เป็นหลักในการเตรียมพร้อมป้องกันตัวเขาเพียงแต่ว่ารายละเอียดว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยในส่วนนี้ถ้าดูจากมุมกล้องเขาก็อาจจะไม่เห็นครับ
ส่วนกล้องวงจรปิด สิบห้า ตัวเสียมานานแล้ว สอง กล้อง หนึ่งกล้องบันทึกไม่ได้ซึ่งจะเป็นจุดที่เห็นช่วงเกิดเหตุและหยุดบันทึกไปตอน สิบนาฬิกาก่อนเกิดเหตุคาดว่าจะเป็นการถอดสายออกโดยกำนันนกจัดงานเลี้ยงตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วและช่วงสองทุ่มสารวัตรศิวกรมาถึงกำนันนกได้เดินไปรับมานั่งโต๊ะ วี ไอ พี มีภาพสอทอเด้งนำปืนมาให้กับนายน่องและกำนันนกได้ตบโต๊ะหลังจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดจนสารวัตรศิวกรล้มลง
ชั้นประทวนเป็นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เนี่ยเขาก็มองว่ามันไม่เกี่ยวอ่ะคือคือกำนันไม่เกี่ยวอะไรกับการบริหารงานตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นกำนันไม่มีสิทธิ์เขาก็ตอบไปตามตามตรงนะครับเสร็จแล้วกำนันโกรธทุบโต๊ะแล้วก็ ต่อว่าสารวัตรสิวไม่ให้เกียรติกันอะไรต่างๆ สารวัตรสิวเนี่ยด้วยความที่เป็นอย่างที่ผมบอกอ่อนอ่อนนอกแข็งในนะครับก็เดินไป ขอโทษขอโพยกำนันแต่กำนันก็ ไม่ยอมนะครับก็ไปไป ดำเนินการอย่างที่ว่าเนี่ยก็อยากให้ตำรวจเนี่ยใช้วิจารณญาณในการที่จะคบคนนะครับ ควรจะคบคนที่เป็นคนทำสุจริตทำถูกกฎหมายแล้วก็ไม่ได้ เอ่อเป็นเป็นผู้มีอิทธิพลหรือเป็นอะไรที่มีพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับตำรวจไม่ควรยุ่งกับคนพวกนั้นก็อยากจะฝากตำรวจทุกคนว่าอย่าไปก้มหัวให้ผู้มีอิทธิพลนะครับไม่ว่าเขาจะมีผลประโยชน์อะไรให้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ รู้จักกันได้แต่อย่าไปก้มหัวให้เขานะครับ
จากการเข้าไปอยู่กับกลุ่มผู้มีอิทธิพลนักการเมืองท้องถิ่นตำรวจสอบสวนกลางจึงจะต้องเร่งตัดวงจรเครือข่ายโดยจะตรวจสอบเส้นทางการเงินและการฮั้วประมูลของกำนันนกด้วยพร้อมกับสวยสติ๊กเกอร์จะไม่ให้มีเป็นอันขาดสุมนาแจวเจริญวงศ์
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ให้สัมภาษณ์ก่อนเดินทางไปราชการที่สาธารณรัฐประชาชนจีนว่าในประเด็นที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งโอนย้ายสำนวนการทำคดีไปยังกองปราบนั้นก็เป็นเรื่องการทำงานตามปกติไม่มีเรื่องการน้อยใจ การโอนสำนวนคดีให้กองปราบจะส่งผลดีต่อรูปคดีอย่างมากเพราะว่าเวลาสั่งฟ้องจะส่งตรงไปยังสำนักงานอัยการสูงสุดและศาลอาญาทุจริตกลาง
อ๋ออันนี้เป็นเป็นเรื่องการทำงาน ไม่ใช่การน้อยใจหรือไม่น้อยใจเพราะว่าการโอนสำนวนไปกองปราบเนี่ยจะส่งผลดีมากเพราะว่าสำนวนเนี่ยมันจะเวลาสั่งฟ้องจะไปที่ สำนักงานอัยการศาลอาญาทุจริตกลางนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครจะมาวิ่งเต้นก็วิ่งเต้นไม่ได้นะครับนะพอสำนวนไปอยู่ในกรุงเทพแล้วนะครับนะที่พูดไม่ได้หมายว่าจะ จะวิ่งเต้นได้ในพื้นที่ของนครปฐมนะครับแต่ว่ามันเป็นการป้องกันชั้นหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่เรื่องที่เสียใจน้อยใจเป็นการทำงานร่วมกันนะก็ต้องมองเป็นการทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายเดียวกันคือต้องให้ศาลพิพากษาลงโทษกำนันนกให้ได้นะครับวันนี้พยานหลักฐานมัดแน่น
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังย้ำว่าเขายังคงเดินหน้าทำคดีขยายผลเรื่องการฮั้วประมูลร่ำรวยผิดปกติและเส้นทางการเงินของกำนันนกต่อไป มีรายงานว่าวันพรุ่งนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะประชุมเริ่มต้นกับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินสตงครับกรมบัญชีกลางกรมสรรพากรปปชกรมสอบสวนคดีพิเศษปปชปปท และกรม ทั้งหมดเนี่ยนะครับโดยประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากประเทศจีน ก่อนจะประชุมร่วมกับหลายหน่วยงานเกี่ยวกับการตรวจสอบฮั้วประมูลของบริษัทกำนันนก วันนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ก็เริ่มสอบสวนตัวแทนบริษัทเอกชน ยี่สิบ บริษัทจากจำนวนทั้งหมด ห้าสิบแปด บริษัทที่เคยยื่นซองซื้อ ยื่นซื้อซองประมูลในการ โครงการต่างๆนะครับแข่งกับบริษัทกำนันนกในโครงการประกวดราคาจ้างก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สามเจ็ดห้า สายตำบลลำลูกบัวมาบรรจบทางหลวงหมายเลข สามสี่หก ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่สุดท้ายไม่ได้ส่งซองประกวดราคาครับ รายชื่อ ยี่สิบ บริษัทที่เข้ามาวันนี้จะเป็นสองส่วนก็คือ สิบ บริษัทที่เป็นผู้ที่เคยยื่นซื้อซองประมูลในโครงการประกวดราคาจ้างเหมาก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สามเจ็ดห้า สายอำเภอดอนตูมตำบลลำลูกบัวในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้แก่บริษัทดนุสิริกำพลการโยธาจำกัดบริษัทสเชียงรายคอนสตรักชั่นจำกัดบริษัท เค อี ซี หนึ่งเก้าเก้าสาม บริษัท เอส โอ เอ็ม Engineering จำกัดบริษัทวัฒนชาติก่อสร้างบริษัทพลพัฒน์จำกัดบริษัทสยามพันวัฒนาจำกัดมหาชนบริษัทสสุคนธชาติจำกัดห้างหุ้นส่วนจำกัดน้องเล็กสถาปัตย์บริษัทไทยวัดวิศวการทางจำกัด และอีกสิบบริษัทผู้เคยยื่นซื้อซองประมูลในโครงการประกวดราคาจ้างก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สามจุดห้า สายตำบลลำลูกบัวบรรจบทางหลวง สามสี่หก ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ห้างหุ้นส่วนจำกัดไทยเจริญศรีสะเกษบริษัทอรลักษณ์สิงห์บุรี หนึ่งเก้าเก้าสี่ จำกัดห้างหุ้นส่วนจำกัดอุ้งแซ่เฮงบริษัทวิวัฒน์ก่อสร้างจำกัดบริษัทสามัคคีที่ดินและเคหะจำกัดบริษัทสิริไพบูลย์พัฒนาการจำกัดบริษัทสินอุดมสุรินทร์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จำกัดบริษัทท่าราบก่อสร้างจำกัดบริษัทพะเยาใบทองจำกัดและบริษัทท่ามะกาแอสฟัลต์จำกัดครับ การประชุม